วันนี้มีนกกระยางอยู่ตัวหนึ่ง วันนี้จะมาติดหนวดนะ จะมาติดหนวดจะใส่ เชือกเข้าไปตรงนี้ จะทำหนวดให้นกกระยาง แล้วก็เตรียมเชือกมาก็จะเป็นเชือกสีเขียวนะ ก็จะใส่เข้าไปแค่สองเส้นนะ ร้อยเชือกเข้าไปอย่างนี้ เราก็จะมาเจาะนะใช้เหล็กนี้ เจาะเข้าไปตรงคาง ตรงคางนกกระยางเนี่ย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เชือกที่เราลอยไว้ เป็นเชือกสีเขียวนะ จะทำหนวดสีเขียวให้นกกระยาง เลยไปว่าลองดึงกลับ ก็ได้ประมาณนี้ เราหุบตัวนี้เข้าก่อน จะได้ง่าย แล้วก็โค้งมาเนี่ย ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมาตัดเชือกนี้ เสร็จแล้วก็จะใช้เข็มนะ เข็มตีเชือกให้แตก นะแล้วก็จะใช้กาว ลูบ ใช้กาวทาบางๆ ขนาดนี้ก็พอละ ทีนี้ก็มาใช้กาวเลย อันนี้ก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์ กาวสีขุ่น กาวสีขาว ใช้กาวลูบ ลูบแล้วก็ ม้วนเข้าหากัน ติด ก็จะได้หนวดนกกระยางนะ ก็จะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองมาดัดดูสิ กางปีกออก เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนวดสีเขียวของนกกระยาง